ที่เด่นของกฎหมายฉบับนี้ที่เราคิดว่ามันกระจายอำนาจได้เป็นการกระจายอำนาจสู่แต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดก็คือยกตัวอย่างเช่นว่าจังหวัดชลบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวก็ให้ผู้ว่าเนี่ยท่านสามารถที่จะกำหนดโซนนิ่งกำหนดวันเวลาสถานที่ แล้วก็จะต้องมีเงื่อนไขอะไรที่ในการที่จะให้คณะกรรมการจังหวัดขาย พื้นเพเดิมนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นเรื่องที่กฎหมายซึ่งออกมาตอนสมัยคสช.แล้วก็มีคำสั่งคณะปฏิวัติรวบรวมมาด้วยนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับคือกฎหมายฉบับนี้บางทีออกมาโดยที่อาจจะออกมาโดยปัจจุบันทันด่วนออกมาโดยไม่มีการพิจารณาให้รอบคอบ การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยดีที่สุดก็คือต้องกระจายอำนาจมาให้แต่ละจังหวัดทีนี้คณะกรรมการจังหวัดเนี่ยก็จะมีท่านผู้ว่ามีสาธารณสุขมีทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายตำรวจแล้วก็มีข้าราชการที่เกี่ยวข้องนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอนามัยการคมนาคมทุกอย่างตอนหลังเนี่ยเราได้เพิ่ม 2-3 อันหลักใหญ่ๆก็คือเราได้ให้มีพวกภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมเราก็จะแบ่งเป็น3 3 3 3 3 นี่ก็คือหมายถึงว่ามีภาคเอกชน3ภาคการท่องเที่ยว3ภาค NGO ที่เข้ามาร่วมด้วย3ที่เด่นของกฎหมายฉบับนี้ที่เราคิดว่ามันกระจายอำนาจได้ก็คืออันที่1เนี่ยเป็นการกระจายอำนาจสู่แต่ละจังหวัด แต่ละจังหวัดก็คือยกตัวอย่างเช่นว่าจังหวัดชลบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวก็ให้ผู้ว่าเนี่ยท่านสามารถที่จะกำหนดโซนนิ่งกำหนดวันเวลาสถานที่ แล้วก็จะต้องมีเงื่อนไขอะไรที่ในการที่จะให้คณะกรรมการจังหวัดขาย ในคณะกรรมการจังหวัดเนี่ยก็จะมีรองประธานคณะกรรมการแอลกอฮอล์จังหวัดนี่ก็คือนายกอบจ.ซึ่งมาจากภาคเอกชนเรายังให้มีตัวแทนของท้องถิ่นที่เป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ากทม.ตัวแทนนายกเทศบาลตัวแทนนายกอบจ.มาเป็นกรรมการในนี้ด้วยเขาก็คัดสรรกันมานะครับแต่ที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเอาคณะกรรมการสภาเด็กซึ่งสภาเด็กเนี่ยมันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วเราก็คิดว่าอยากให้เด็กเนี่ยเขามาเป็นตัวแทนว่าเขาต้องการเห็นอะไรบางทีเนี่ยเราเห็นว่ารายได้จากการท่องเที่ยวรายได้จากการที่จะให้คนมาเที่ยวในจังหวัดตัวเองมันควรจะต้องอยู่ในจำกัดโซนไหนแค่ไหนยังไงหรือว่าถ้าเด็กเนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าในกลุ่มสมาชิกของแต่ละสภาเด็กแต่ละอำเภอเนี่ยเขามีความกังวลในเรื่องไหนยังไงเขาห่วงตรงไหนเขาก็มีสิทธิ์เป็นกรรมการอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ต้องมาตกลงกันนะว่าเอ๊ะใครควรจะต้องขายงานกาชาดแต่ก่อนนี้มันห้ามว่าขายสถานที่ราชการไม่ได้แต่นี้ถ้าสมมติว่าเขาจัดเกิดนโยบายของจังหวัดหรือว่าของรัฐบาลเขาจะมีการจัดไอ้คอนเสิร์ตใหญ่ๆทีละ3เดือน2เดือนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดเพราะว่า1เขาจะต้องมีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านด้วยว่า การที่จะไปจัดแล้วเนี่ยผลประโยชน์ของชาวบ้านได้อะไรเพราะมีคณะกรรมการทุกฝ่ายมาที่นี่ด้วยแล้วก็มีอันหนึ่งที่เป็นประโยชน์และคิดว่าน่าจะเป็นจุดใหญ่ที่มันเด่นของกฎหมายฉบับนี้อีกอันนึงก็คือสำหรับผู้ที่ติดเหล้าผู้ที่มีปัญหากระทบไม่ใช่คนติดอย่างเดียวนะพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบจากผู้บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะต้องได้รับการดูแลเยียวยาตอนนี้เนี่ยเคร่งครัดที่สุดก็คือ20 ปีหมายถึงถ้าคุณไปขายนะแล้วคุณขายให้คนเมาจนกระทั่งรู้ว่าจะต้องขับรถไปอะไรไปคุณไม่ตักเตือนคุณไม่บอกไม่ได้ อย่าไปโฆษณาเพื่อที่เป็นการส่งเสริมไม่ใช่ไปบอกว่าเอ้ยเด็กอายุ18กินแล้วสมองดีอย่างเงี้ยนะหรือว่าถ้าคนแก่อายุ60กินแล้วเตะปิ๊บดังอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นการแบบทำให้คนดื่มมากขึ้นเงี้ยแต่ถ้าเราโฆษณาบอกว่าอันนี้นะมาจากทางจังหวัดเชียงรายเป็นข้าวโพดซึ่งปลูกจากบนดอยบวกกับลูกท้อลูกพีชที่มาจากดอยช้างอะไรเงี้ยเป็นภูมิประเทศอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นการบอกที่มาแล้วก็คุยในเชิงวิชาการแต่เราไม่ใช่ส่งเสริมว่ากินแล้วดีกินแล้วแข็งกินแล้วดังอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้ได้ไม่มีปัญหา